เด็กผู้หญิงคนนี้ชีวิตโคตรบัดซบค่ะ มีแม่แม่ก็เข้าผับทุกวัน ไม่สนใจใยดีอะไรน้องเลย เย็นมาก็เข้าผับเลย ไม่ทำกับข้าวไม่หาอะไรน้องกิน ไม่ดูแลอะไรทั้งสิ้นปล่อยเลยตามเลย จนน้องเนี่ยต้องไปขโมยอาหารเพื่อประทังชีวิต หนักสุดลูกไปโรงเรียนกลับมาบอกลูกว่าแกน่าจะตุยตุยไปซะเนาะตัดพ้อที่ตัวเองเหนื่อยกับชีวิตอยากให้ลูกคอตอตอแต่น้องเพิ่งอายุกี่ขวบเองคนเป็นแม่พูดอะไรอย่างนี้กับน้องได้เหรอวะ มันเลยทำให้น้องเกลียดโลกมาก ชีวิตน้องมีคนเดียวที่น้องอยากอยู่ด้วย ก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะ คุณลุงผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่น้องมีความรู้สึกว่าชอบที่สุดและบนโลกใบนี้ คุณลุงทำงานเป็นคนรับจำนำสินค้าอยู่ในตึก แล้วเวลาน้องไม่สบายใจหรือแม่ไม่ดูแลน้องก็จะวิ่งลงมาอยู่กับคุณลุงคนนี้แหละ ทีนี้เรื่องพีคคืออะไรรู้ไหมวันหนึ่งแม่มาสร้างเรื่อง ไปขโมยยาของมาเฟียมา แล้วเอามาจำนำไว้กับร้านคุณพี่โรงรับจำนำแล้วพวกมาเฟียมันก็ไม่ยอมง่ายๆ ตามมาล่าอีแม่ถึงในอพาร์ตเมนต์แล้วก็จับอีแม่กับลูกสาวไปด้วย จับมาเพื่อเจรจาต่อรองให้เอายาที่จำนำไปเนี่ยคืนมา ไม่อย่างนั้นน้องกับแม่ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ด้วยความที่คุณลุงร้านโรงรับจำนำสนิทกับน้องมาก เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเอายาไปคืนให้กับพวกมัน ซึ่งพอเอามาคืนปุ๊บสันดานมาเฟียค่ะโคตรเหลี่ยม พวกมันไม่ให้น้องคืนมาแถมยังจัดการคิวแม่ทิ้ง แถมยังบังคับให้ลุงโรงรับจำนำเนี่ยเอายาไปส่งให้กับหัวหน้ามาเฟียอีก คือพวกมันอะวางแผนจะทรยศเจ้านายตัวเองเว้ย กะจะให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเอายาไปส่งให้กับเจ้านายแล้วพวกมันก็โทรแจ้งตำรวจอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าคนที่โดนจับกลับเป็นคุณลุงโรงรับจำนำนี่แหละ เพราะโดนข้อหาส่งยาแล้วก็ฆาตกรรม ส่วนหัวหน้ามาเฟียมันหนีรอดไปได้ ตอนนั้นผู้ชายคนนี้คือโคตรแค้นแล้วก็ตั้งใจเลยว่าจะเอาคืนพวกแก๊งมาเฟียนี้ให้ได้ ตอนนั้นเขาเลยตัดสินใจทำอะไรรู้ไหมคะ กระทืบตำรวจทั้งโรงพักแล้วหนีออกมาค่ะ ตำรวจคือพากันอึ้งทั้งโรงพักว่ามันเป็นใครวะ คนคนเดียวทำไมตำรวจทั้งโรงพักเอามันไม่อยู่ ปรากฏว่าพอสืบไปสืบมา ตำรวจถึงได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาค่ะ แต่เขาเป็นถึงอดีตหน่วยสืบราชการลับที่เก่งศิลปะการต่อสู้แบบโคตรๆเอาแล้วไงถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ The Man from Nowhere เรื่องนี้มีซับไทยดูได้ในไอชีอีบ้านแดงก็มีนะ เรื่องนี้รับรองเลยว่าใครที่กำลังตามกระแสของคิมซูยอนอยู่ต้องอินมากๆ เพราะว่ามันคือเรื่องที่น้องเล่นกับพี่วอนบิน แล้วก็โอป้าวอนบินเนี่ยเอ็นดูน้องมากๆ เหมือนน้องเป็นน้องสาวจริงๆ จนเกิดการที่แบบว่าเออมีการช่วยเหลือกันตอนที่น้องเป็นหนี้วอนบินไปงานศพนะคะทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยคู่นี้เขาสนิทกันจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆ แต่ด้วยหนังเรื่องนี้แหละทุกคนมาเลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเกิดขึ้น เอาตรงๆพิซซ่าเสียใจกับการจากไปของคิมแซรนมาก เพราะว่าเราดูซีรีส์ที่คิมแซรนเล่นตั้งแต่เด็กๆ คือเริ่มเป็นสาวขึ้นมาก็ดูแล้ว แล้วก็หลงรักรอยยิ้มของเด็กคนนี้มากๆเลย เรามีความรู้สึกว่าไม่น่าเลยอ่ะเออก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนักแสดงคนเก่งอีกคนหนึ่งของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าเดี๋ยวใครเคยดูหนังเรื่องนี้แล้วบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวให้อ่านหน่อยนะ